ฝนฟ้าอากาศขอแผนที่ปลายด้ามขวานมาให้คุณผู้ชมกันด้วยนะครับ อันนี้เราก็ต้องบอกว่าในขณะที่เหนืออีสานยังหนาวเย็นอยู่นะครับ
ค่ะ
ภาคกลางอุณหภูมิกรุงเทพก็ดีดี นะครับ แต่ว่าปลายด้ามขวานของเรานะครับ นี่คือประเทศเดียวกัน แต่ว่าอากาศคนละเรื่องกันเลย
ใช่ค่ะ
ฝนตกอยู่ตรงไหนบ้างล่ะน้องจีมิมจิมมี่
พื้นที่สีเหลืองบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักนะคะ จะมีจังหวัดพัทลุง ยะลา สงขลา นราธิวาส และปัตตานีค่ะ อันนี้จะเป็น 5 จังหวัดนะคะ ที่มีฝนตก
จากอิทธิพลอะไร
ค่ะ จากเรื่องของความกดอากาศสูง หรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนนะคะ แผ่เสริมลงมาปกคลุมไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ทำให้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ได้มีกำลังค่อนข้างแรงนะคะทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่งค่ะสำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังค่อนข้างแรงนะคะโดยมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเนี่ยจะคลื่นสูงประมาณ 3 เมตรเลยค่ะคุณผู้ชม อันนี้ที่อ่านไปนี่คือ 24-26 นะคะ ส่วนช่วง 27-30 มกราคมค่ะมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ก็จะมีกำลังแรงขึ้นค่ะเนื่องจากว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังแรงอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาเสริมนะคะแล้วก็ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ทำให้บริเวณภาคใต้ก็ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งอยู่แล้วก็มีคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังแรงนะคะคลื่นสูง 2-4 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเนี่ยจะคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตรนั่นก็คือสรุปง่ายๆเลยตั้งแต่ 24 ถึง 26 เนี่ยก็มีฝนแล้วนะแต่ 27 ถึง 30 เนี่ยจะมีฝนหนักขึ้นอีกนะคะแล้วก็คลื่นเนี่ยก็จะสูงมากขึ้นค่ะพี่ถนอม ก็ให้คุณผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่ภาคใต้นะคะจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสกระบี่ตรังและสตูลช่วงวันที่ 24-25 เนี่ยเฝ้าระวังส่วน 27-30 ก็มีพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสตรังและก็สตูลค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะคุณผู้ชม
ฝนใต้แม้จะไม่เยอะแต่ว่าก็ยังมีฝนตกอยู่อย่างที่บอกนะครับอันดามัน 20% แล้วก็อ่าวไทย
ค่ะ
30% ของพื้นที่
อืม